คลิปนี้บุ๋มพาทุกคนมาเช็คสถานะคนที่ได้เงินตกค้างในบัตรคนจน บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ใครมีบัตรคนจนสีฟ้ารุ่นเก่าบ้าง อย่าลืมเช็คสถานะกันนะคะ สวัสดีค่ะพบกับบุ๋มในช่อง Mommy Boombim ค่ะสำหรับคลิปวิดีโอนี้มาพบกับบุ๋มในวันที่ 25 เมษายน ปี 2567 ค่ะทุกคน ซึ่งคลิปนี้นะคะบุ๋มก็อย่างที่แจ้งเลยพาทุกคนนั้นนะคะ มาเช็คสถานะกันนะคะสำหรับพี่ป้านาคนไหนที่มีสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐ ซึ่งจะมีเงินตกค้างในบัตรเก่านั่นเองค่ะ กรมบัญชีกลางออกมาแจ้งแล้วนั่นเองนะคะ ล่าสุดนะคะบุ๋มได้มีการทำคลิปลงไปแล้วนะคะ ถึงการโอนเงินคืนให้นะคะสำหรับคนที่มีสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐณปัจจุบันเท่านั้นนะคะ โดยจะโอนเงินคืนในวันที่ 23 และ 24 พฤษภาคม 67 นี้นั่นเองนะคะ ทีนี้แนะนำให้ทุกคนนั้นนะคะ ตรวจสอบสิทธิ์วงเงินตกค้างในบัตรเก่า ซึ่งเป็นวงเงิน e-money ย้ำนะคะว่าวงเงินตกค้างในบัตรเก่าไม่ได้มีทุกบัตรหรือทุกคน และทุกคนจะต้องเข้าในเว็บไซต์ของบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเพื่อเช็คสิทธิ์นั่นเองนะคะ แตะที่ลิงก์ด้านล่างใต้คลิปนะคะ บุ๋มแปะเอาไว้ให้แล้ว มันก็จะขึ้นสถานะโชว์แบบนี้ ให้ใส่เลขบัตรประจำตัวประชาชน 13 หลักนะคะ แล้วก็กดตรวจสอบค่ะ แล้วจะขึ้นผลการตรวจสอบนะคะ ถ้าคุณขึ้นสถานะนี้นะว่าสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐปี 2565 ได้รับสิทธิ์ดังนี้นะคะ ก็จะเป็นวงเงินซื้อสินค้าอุปโภคบริโภค วงเงินเดินทางระบบขนส่งสาธารณะ วงเงินส่วนลดค่าก๊าซหุงต้ม สถานะ eKYC ยืนยันตัวตนแล้วนั่นเองนะคะ ทีนี้ดูด้านล่างนะคะว่าจะมีวงเงิน e-money คงเหลือในบัตรสวัสดิการแห่งรัฐก็คือวงเล็บโครงการเก่า แบบนี้แสดงว่าคุณนั้นจะได้รับเงินโอนเข้าบัญชีพร้อมเพย์นะ ซึ่งผู้มีสิทธิ์นะคะเขาจะแจ้งนะทุกคนมาดูข้างล่างนะ บอกว่าผู้มีสิทธิ์ที่ยืนยันตัวตนแล้วให้ผูกพร้อมเพย์กับเลขบัตรประจำตัวประชาชน กรณีผู้มีสิทธิ์ที่ยังไม่ได้ยืนยันตัวตนให้ยืนยันตัวตนภายในวันที่ 26 เดือนเมษายน 2567 พร้อมทั้งผูกบัญชีพร้อมเพย์กับเลขบัตรประชาชนภายในวันที่ 20 พฤษภาคม 2567 นั่นเองนะคะ ใครขึ้นตามนี้แสดงว่าคุณจะได้รับเงินเข้าบัญชีพร้อมเพย์นั่นเองนะคะ ซึ่งกรมบัญชีกลางนะคะเขาก็จะโอนเงินเข้าให้นะคะ ที่บัญชีที่ผูกพร้อมเพย์เอาไว้นะคะ ในวันที่ 23 และวันที่ 24 พฤษภาคม 67 นี้นะคะ ในกรณีที่เขาโอนแล้วโอนไม่สำเร็จเขาก็จะโอนอีกครั้งเป็นครั้งสุดท้ายก็คือในวันที่ 21 มิถุนายน 67 นี้นั่นเองนะคะ ทีนี้สามารถอีกช่องทางหนึ่งนะคะสำหรับใครที่สะดวกที่จะโทรนะคะ ก็โทรไปเช็คได้เลยนะคะ ที่ศูนย์บริการของบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะคะ 021092345 นั่นเองนะคะ สามารถเช็คได้เลยนะคะ โอเคค่ะ เน้นย้ำนะคะว่าไม่ได้ทุกคนนะคะเนาะประมาณนี้ตามนี้เลยนะคะ ทุกคนสำหรับพี่ป้านาคนไหนสงสัยข้อมูลเพิ่มเติมในเรื่องใด หรือเช็คกันแล้วได้วงเงินเท่าไหร่อย่าลืมคอมเมนต์มาบอกด้วยนะสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ